ของตำรวจนี่นะครับที่สุราษฎร์ธานีนะ
ค่ะ
เราก็นำเสนอข่าวไปแล้วนะครับเมื่อหลายวันก่อนเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจโดยเฉพาะอาสาสมัครตำรวจด้วยนะครับที่บอกว่าพบรถต้องสงสัยนี่นะในคลิปดูอีกก็ได้นะครับเนี่ยรถต้องสงสัยบอกว่าเอ๊ะจะมีอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ตามมาแต่ปรากฏว่านะครับพอจอดลงไปคนไม่ลงมา
อืม
แล้วก็ขับรถหนีอีกเจ้าที่ตำรวจนะครับที่เป็นอาสาเขาก็เลยยิงปืนคู่ลักษณะแบบนี้ครับนี่ครับเป็นภาพที่รถเก๋งคันนี้คนที่เดินลงมาก็คือว่าเป็นอาสาสมัครตำรวจนะครับรถก็เลยถอยกรูดไปโน่นแล้วก็เสียงปืนก็ดังตามมาก็ทำให้เป็นข่าวนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับนี่
อ๋อ ค่ะ
นะครับอันนี้สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 23 เมษายนที่ผ่านมาคุณเกียรติยศวันชนะ นะครับเป็นชาวบ้านอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลเพิ่มทรัพย์อำเภอบ้านนาสารสุราษฎร์ครับได้ไปพบพนักงานสอบสวนนะครับพร้อมกับคุณกมลราชแซ่หลีและก็คุณธนพรไก่แก้วครับแจ้งความเลยนะครับเมื่อ 22 เมษายน 2 ทุ่มครึ่งครับตามภาพที่ปรากฏนี่นะนายเกียรติยศนะครับได้ขับรถเก๋งยี่ห้อฮอนด้าบริโอสีเขียวทะเบียนนครศรีนี่นะโดยมีคุณกมลรัตน์และก็ธนพรนะครับนั่งมาด้วยเมื่อขับรถออกมาจากบ้านพักของกมลรัตน์พอมาถึงร้านวัสดุก่อสร้างโก้ไทยนาสารอำเภอบ้านนานี่นะปรากฏตามคลิปนะครับมีรถกระบะ4ประตูขับมาจอดขวางแล้วก็มีบุคคลคำนวณ2คนลงมาจากรถครับหนึ่งในผู้ชายดังกล่าวก็วิ่งมาหาที่รถผู้แจ้งก็เลยได้ชักอาวุธปืนพกสั้นอาวุธปืนพกสั้นนะครับออกมาจ้องเล็งไปที่
ค่ะ
รถผู้แจ้งครับผู้แจ้งก็จึงหักหัวรถกลับขับหนีไปจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดัง2นัด
อืม
แล้วก็ได้ขับรถหลบหนีไปโดยท่านพันตำรวจโทประมินคงดีพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความเอาไว้เบื้องต้นแล้วครับแล้วก็จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงชุดปฏิบัติการตามคลิปปรากฏที่ว่านี้นะ เจ้าที่นะครับก็ได้มีการ ออกปฏิบัตินะครับการสืบสวนสอบสวนจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดตามหมายจับครับ มันหมายค้างเก่าด้วยแล้วก็ ผู้มีอิทธิพลการพนันจนกระทั่ง 2 ทุ่มครับได้รับแจ้งจากสายลับของอส.ตำรวจสืบสวนก่อสร้างตำบลนาสารอำเภอบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีครับ ชุดสืบสวนนะครับจึงได้นำกำลังเข้าไปตรวจสอบเมื่อไปสถานที่ดังกล่าวนะครับชุดสืบสวนได้ขับรถกระบะขวางทางเพื่อไม่ให้รถเก๋งคันดังกล่าวออกไปโดยอส.ตำรวจได้ลงจากรถแล้วก็ได้แสดงบัตรอส.ตำรวจโชว์แสดงให้เจ้าของรถดังกล่าวเห็นแต่เจ้าของรถดังกล่าวไม่ยอมลงจากรถแล้วก็ได้ถอยรถออกด้วยความเร็ว ร้อยตำรวจเอกรติภัทรโอสถรองสวสสสภ.บ้านนาสารที่เป็นหัวหน้าชุดนี่นะ ก็เลยเห็นนะครับจากนั้นก็เลยลงมาจากรถครับมาสกัดส่วนอส.ตำรวจก็วิ่งไปขวางหน้ารถคนขับรถเก๋งคันดังกล่าวได้ขับรถมุ่งจะพุ่งชนอส.ตำรวจแล้วก็ขับรถหลบหนีไปทางริมคลองฉวางโดยชุดสืบสวนนะครับได้ขับตามไปแล้วก็ได้ยิงปืน
อ๋อ
ลงบนพื้นดินเพื่อขู่ให้หยุดรถดังกล่าวจากนั้นชุดสืบสวนได้แจ้งห้องเข้าวิทยุขับของบ้านนาสารให้แจ้งสกัดรถยนต์ดังกล่าวนะครับข้อเท็จจริงรายละเอียดเพิ่มเติมก็นี่แหละครับประมาณนี้จากท่านพันตำรวจเอกไพฑูรย์กระจะจางท่านผู้กำกับสภ.บ้านนาสารครับ
ก็ตามนี้นะคะ
ครับซึ่งก็มีการยืนยันนะโดยท่านผู้บังคับการนะครับ
อย่างที่เห็น ค่ะ
สุราษฎร์ธานีครับ พลตำรวจตรีสาธิตพลพินิจนะครับบอกว่าจะตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายว่างั้นครับ
ค่ะ ใช่แต่รถคันที่อยู่ในที่เกิดเหตุท่านก็ไม่ได้ถอยหนีนะ
ครับ
ก็แค่กลัวแล้วก็หลบไปเป็นเราเราก็ตกใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะคะท่านก็ไม่ได้หนีค่ะ
ครับ ครับ
ไปดูข่าวความคืบหน้านิดหนึ่งในการตั้งด่านที่ตลาดนาสารค่ะ
อ๋อเมื่อกี้นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะฝั่งด้านตำรวจไปแล้วนะคะอีกฝั่งหนึ่งค่ะคนที่ขับรถเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่มีเจตนาจะหนีจะถอยหรือว่าอะไรเลยค่ะแต่ใครเป็นผมก็ต้องตกใจไหมเพราะว่ามีการยิงปืนถึงแม้ว่าจะขึ้นฟ้าลงดินยังไงก็ตามแต่มันก็เป็นเหตุให้ตกใจค่ะเลยเอารถออกมาจากที่เกิดเหตุเพราะว่าตัวเองก็คิดว่าจะมีคู่อริมาตามหรือเปล่าจะเป็นคนไม่ดีหรือเป็นใครหรือไม่เพราะว่าคนที่ยิงปืนนั้น
ครับ นี่นะครับ ครับ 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 โอ
ก็ไม่ใช่ตำรวจค่ะเป็นอาสาตำรวจนะคะเลยเอาตัวออกมาจากตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านทราบไว้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไรไม่ได้มีเจตนาจะหนีอีกด้วยเพียงแค่ว่าตกใจก็ต้องรีบออกจากที่เกิดเหตุเท่านั้นเองค่ะ
้ ครับ ครับ นะครับนี่นะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง